ณท้องฟ้าใสสะอาดเบื้องบน มีนกนางแอ่นตัวน้อย ขนสีฟ้าอมเทา ปีกเรียวยาวโบยบินอย่างอิสระ ดวงตากลมโตเปล่งประกายสดใส ผ้าพันคอสีแดงสดพลิ้วไสวตามสายลม นกน้อยผู้นี้เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน ไม่ใช่เพียงเพราะความน่ารัก หากแต่เพราะสติปัญญา และหัวใจที่มุ่งมั่นในการปกป้องผู้คน จากภัยที่มองไม่เห็น วันหนึ่งขณะที่นกนางแอ่นกำลังบินสำรวจทุ่งกว้าง มันสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ชาวนาหลายคนกำลังหว่านเมล็ดพืช ชนิดใหม่ลงบนผืนดิน พืชเหล่านั้นคือใบชา นกนางแอ่นขมวดคิ้วเล็กๆ พลางคิดในใจว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องดีเลย เพราะมันรู้ดีว่า เมื่อต้นไม้เหล่านี้เติบโต อาจกลายเป็นต้นเหตุแห่งภัยพิบัติ ที่ไม่มีใครคาดคิด นกนางแอ่นเกาะลงบนรั้วไม้เก่า ก่อนจะร้องเสียงดัง เตือนเหล่าชาวนาอย่างสุดหัวใจ หยุดเถิด หยุดปลูกพืชนี้ มันจะนำภัยร้ายแรงมาสู่พวกท่าน ทว่าชาวนาเพียงหัวเราะเบาๆ พร้อมส่ายหน้าอย่างไม่ใส่ใจ ความห่วงใยของนกตัวน้อย ถูกมองข้ามอย่างน่าเศร้า เสียงร้องเตือนของนกนางแอ่น ดังสะท้อนก้องไปทั่วทุ่ง แต่เหล่าชาวนากลับหยุดมือเพียงชั่วครู่ ก่อนจะหัวเราะเบาๆ บ้างคนเพียงยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจ นกตัวเล็กๆจะรู้อะไร พวกเขาคิด พลางกลับไปทำงานต่อ อย่างไม่สนใจแม้แต่น้อย เวลาผ่านไป ต้นใบชาก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ใบสีเขียวเข้มโบกไหวตามลม นกนางแอ่นบินวนอยู่เหนือแปลงนา ดวงตากลมโตฉายแวววิตกยิ่งขึ้น มันรู้ดีว่า เมื่อพืชพวกนี้โตเต็มที่ ความวุ่นวายจะตามมาในไม่ช้า นกนางแอ่นไม่ละความพยายาม มันส่งเสียงร้อง เตือนเหล่าชาวนาอีกครั้ง พวกท่านยังมีโอกาสถอนต้นไม้เหล่านี้ ก่อนที่ภัยร้ายจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันได้รับกลับมา มีเพียงสายตาเฉยเมย และเสียงโบกมือและอย่างรำคาญ ฤดูกาลค่อยๆ เปลี่ยนผ่าน ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆครึ้มปกคลุม ต้นใบชางอกงามสูงใหญ่ นกนางแอ่นโบยบินต่ำ รู้สึกถึงพลังงานหนักอึ้งที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นกลางผืนดินแห่งนี้ ชาวนาเริ่มเก็บเกี่ยวพืช ที่พวกเขาปลูกด้วยความยินดี พวกเขาช่วยกันเก็บเกี่ยวต้นใบชา นกนางแอ่นเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยว เพราะมันรู้ดีว่า สิ่งเหล่านี้ จะไม่นำพาความสุขมาสู่หมู่บ้านเลย ในคืนหนึ่ง เมื่อแสงจันทร์ส่องสลัว เงามืดของเหล่าโจรก็แอบย่องเข้ามาในหมู่บ้าน พวกมันหวังจะขโมยใบชาอันมีค่า นกนางแอ่นเห็นเหตุการณ์จากยอดไม้สูง ใจมันเต้นระรัวด้วยความหวาดหวั่น โจรเหล่านั้นไม่เพียงขโมยพืชผลเท่านั้น แต่ยังใช้เชือกเส้นหนา มัดชาวนาผู้ไม่มีทางสู้ไว้แน่นหนา นกนางแอ่นบินวนอย่างร้อนรน พยายามส่งเสียงเตือนชาวบ้านคนอื่นๆ แต่ดูเหมือนจะสายเกินไปแล้ว หมู่บ้านที่เคยสงบสุข บัดนี้กลายเป็นสนามแห่งความวุ่นวาย ชาวบ้านพากันหนีตายจ้าละหวั่น เปลวไฟลุกโชนเผาไหม้บ้านเรือน นกนางแอ่นบินต่ำ พยายามหาทางช่วยเหลือ แต่ด้วยตัวเล็กๆของมัน ทำได้เพียงส่งเสียงร้องด้วยความเศร้า ในที่สุด หลังจากความเสียหายครั้งใหญ่ เหล่าชาวนาก็นั่งกองอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ใบหน้าของพวกเขาฉายแววเศร้า และสำนึกผิด บางคนพึมพำเบาๆ นกนางแอ่นเตือนเราแล้ว แต่เราไม่ฟัง นกนางแอ่นนั่งเงียบๆ บนเสาไม้ที่ไม่เกรียม มองหมู่บ้านที่เคยมีชีวิตชีวา กลายเป็นภาพเศร้าหมอง ในสายหมอกจางๆ มันไม่ได้กล่าวโทษใคร เพียงแต่รู้สึกเศร้าใจ ที่คำเตือนที่เปี่ยมด้วยความหวังดีของมัน ถูกเพิกเฉยเสียสิ้น สุดท้าย นกนางแอ่นโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าสีหม่น มันไม่ได้หันกลับมาอีก มุ่งหน้าสู่ขอบฟ้าที่ไกลโพ้น โดยมีเพียงสายลมอ่อนๆ เป็นเพื่อนร่วมทาง ความเงียบปกคลุมหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บัดนี้เงียบงัน ไร้วี่แววผู้คน แม้แต่สายลมที่เคยพัดพริ้ว ก็ดูเหมือนจะแผ่วเบาลง ราวกับไว้อาลัยให้แก่บทเรียนที่ทุกคนต้องจดจำ กาลเวลาผ่านไป ทุ่งหญ้าเริ่มผลิบานอีกครั้ง แม้ไม่มีนกนางแอ่น หรือเสียงชาวบ้าน แต่ธรรมชาติ ยังคงเยียวยาตัวเองอย่างเงียบงัน บทเรียนในวันนั้น ยังคงก้องกังวาน ในใจของผู้ที่ได้ยินตำนาน ของนกนางแอ่นผู้เตือนภัย